วิธีการเลือกของอร่อยให้ถูกใจเจ้าตูบ การเลือกอาหารนั้นเป็นเรื่องสำคัญต่อสุขภาพและการเจริญเติบโตของน้องหมา เราจึงต้องพิถีพิถันมากเป็นพิเศษ การเลือกอาหารนับเป็นด่านแรกที่เพื่อนๆคนรักตัวน้อยๆ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนมักใช้บริการอาหารสำเร็จรูป ซึ่งมีให้เลือกหลายรูปแบบทั้งอาหารเม็ด อาหารเปียก ในการตัดสินใจเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูปนั้น ต้องดูหลายๆปัจจัยประกอบกัน เรามีเทคนิคง่ายๆในการเลือกอาหาร และวิธีทำให้เจ้าตูบ enjoy กับการกินมากขึ้น ควรเปิดโอกาสให้เจ้าตัวน้อยได้ดมกลิ่นอาหารในทันทีหลังจากเทลงชาม ไม่ควรทิ้งไว้เป็นเวลาเกิน1ชั่วโมง อาหารที่เลือกให้เจ้าตัวน้อยต้องครบถ้วนด้วยสารอาหารที่สมบูรณ์และสมดุลไม่มากหรือน้อยเกินไป ดูได้จากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ซึ่งระบุอยู่ข้างๆผลิตภัณฑ์ สารอาหารที่เหมาะสมกับความต้องการได้แก่ คาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งสำคัญที่ให้พลังงานโปรตีน ซึ่งร่างกายจะดูดซึมกรดอะมิโนที่จำเป็นจากโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์ ส่วนโปรตีนจากพืชบางชนิดไม่สามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้ในประโยชน์ได้เต็มที่ รวมถึงไขมัน ควรมีแหล่งไขมันจากสัตว์ เพราะเจ้าตัวน้อยสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าไขมันจากพืช และมีส่วนช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเจ้าตัวน้อยอีกด้วย นอกจากนี้ควรมีเส้นใยกากอาหารช่วยในการย่อยอาหารและแบคทีเรียในลำไส้ วิตามินและเกลือแร่ ซึ่งอาจมีอยู่น้อยแต่ก็สำคัญขาดไม่ได้เช่นกัน เนื่องจากมีผลต่อความเงางามของเส้นขน ในการเลือกอาหารควรสลับสับเปลี่ยนเป็นทั้งอาหารเปียกและอาหารเม็ด โดยเลือกอาหารรสชาติสลับกันไป หรืออาจนำอาหารเปียกมาผสมกับอาหารเม็ดบ้างก็ได้ เพื่อรสชาติที่แปลกใหม่ ทำให้เจ้าตัวน้อยเจริญอาหารมากขึ้น หลายๆคนประสบปัญหาเจ้าตัวน้อยเบื่ออาหาร โดยหลักการแล้วความอยากอาหารของเจ้าตัวน้อยขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เขาทำ เพื่อนๆควรเปิดโอกาสให้เจ้าตัวน้อยได้ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายซะบ้าง เพื่อให้เกิดการเผาผลาญและช่วยทำให้การทำงานของระบบย่อยอาหารทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังช่วยให้เจ้าตัวน้อยรู้สึกอยากอาหารมากขึ้นอีกด้วย และถ้าน้องหมาของคุณมีอาการขาอ่อนแรง แนะนำให้หาแอนตินอลมาลดปวด แนะนำให้กินคู่กับแคลเฟล็ก บำรุงระบบประสาท และเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ช่วยอาการขาอ่อนแรงโดยตรง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ